ยังมีอีกหนึ่งบทวิเคราะห์นะคะที่เขียนถึงสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินโดยเฉพาะนายศรีราชาเจริญพานิชนั้นกำลังถูกจับตาเป็นพิเศษค่ะจากบทบาทการตรวจสอบการเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะระหว่างนายกสิทธิ์ ภิรมย์และนายณัฐวุฒิใสเกื้อซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจริยธรรมในการวินิจฉัยว่าเป็นสองมาตรฐานอย่างชัดเจนติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด เรื่องสองมาตรฐานของผู้ตรวจการแผ่นดิน รูปธรรมเด่นชัด สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายศรีราชาเจริญพานิชกำลังถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นแหลมคมเป็นพิเศษ จากกรณีของนายกสิทธิ์ ภิรมย์จากกรณีของนายณัฐวุฒิใสเกื้อ เป็นการตรวจสอบระหว่างบทบาทของนายศรีราชาเจริญพานิช ขณะเป็นเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน กับบทบาทของนายศรีราชาเจริญพานิชเมื่อดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นบทบาทที่แตกต่างกันอย่างแน่นอน แม้ว่านายกสิทธิ์ ภิรมย์กับนายณัฐวุฒิใสเกื้อจะเผชิญปัญหาจากข้อกล่าวหาอย่างเดียวกัน เพียงแต่ต่างกรรมต่างวาระกันเท่านั้น ก่อการร้าย ถามว่านายกสิทธิ์ ภิรมย์ถูกร้องเรียนว่าไม่เหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากข้อกล่าวหาใด จากข้อหามีส่วนร่วมเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลเมื่อเดือนสิงหาคม 2551 จากข้อหามีส่วนร่วมเข้ายึดสนามบินทั้งที่ดอนเมืองและสุวรรณภูมิเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2551 แต่ในเดือนธันวาคม 2551 เขาได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ มีประชาชนร้องเรียนผ่านสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินว่าการแต่งตั้งนายกสิทธิ์ ภิรมย์เป็นรัฐมนตรีไม่มีความเหมาะสม แต่สำนักงานเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแทงบัญชียกคำร้อง ต่างจากนายณัฐวุฒิใสเกื้อ จุดต่างระหว่างกรณีของนายกสิทธิ์ ภิรมย์กับกรณีของนายณัฐวุฒิใสเกื้อมีข้อน่าศึกษาอย่างน้อย2กรณี 1. นายกสิทธิ์ ภิรมย์เคลื่อนไหวกับพันธมิตรและสังกัดพรรคประชาธิปัตย์จากเดือนสิงหาคม 2551 ไม่เพียงแต่ได้เป็นรัฐมนตรีในเดือนธันวาคม 2551 หากแต่กระทั่งทุกวันนี้ยังไม่เคยมีการวินิจฉัยจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน 1. นายณัฐวุฒิใสเกื้อเคลื่อนไหวกับคนเสื้อแดงและสังกัดพรรคเพื่อไทยไม่เพียงแต่ถูกจับกุมคุมขังในเดือนพฤษภาคม 2553 หากแต่เมื่อได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็วินิจฉัยโดยพลันว่าเป็นการแต่งตั้งอันไม่คำนึงถึงจริยธรรมด้านลึก ไม่มีอะไรสะท้อนรูปธรรมแห่งการวินิจฉัยในลักษณะสองมาตรฐานได้เด่นชัดเท่านี้อีกแล้ว เป็นสองมาตรฐานไม่เพียงแต่สัมผัสได้จากการตัดสินใจของนายศรีราชาเจริญพานิช หากแต่ยังเป็นสองมาตรฐานอันเป็นที่ประจักษ์จากบรรดาผู้ตรวจราชการแผ่นดินด้วยกันชัดยิ่งกว่าชัด